สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ปะยางอีกแล้วนะจ๊ะ ไปไสบ่ได้ดอกจ้าปะแต่ยางอยู่นี่ล่ะ ปะยางในรถบรรทุกนะคะ เห็นบ่เห็นบ่หม่องหัวมากไว้แล้วเด้อจ้า บัดนี้เราก็สิมาใส่บอร์ดของเราเจียยางเด้อพี่น้องเด้อ ขัดให้มันเนียนๆงามๆคือขาผู้สาวนี่พี่น้อง อืมแต่ละสายลมข่อยบัดนี้ เอาเป็นอุยูอาญาเป็นโอ้จั่งใดบุเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บอสมาแล้วนะจ๊ะ สายลมมาแล้ว โอ้ เสียบเข้าไป ทดสอบนะจ๊ะ ทดสอบบ่ทันได้ได้พี่น้องลมหน่อยอยู่ อ่า เราจะมาเทกาวนะจ๊ะ กาวดำไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผสมไปแล้วเด้อจ้ะ เทลงมานิดนึง ให้ประมาณปลาได้จักประมาณสองเส้นเนาะพี่น้องสิได้ปลาสองเส้นได้มื้อนี้ เรียงคิวกันเข้ามานะจ๊ะ นี่บัดนี้เราก็ผสมไว้แล้วเราก็สิเอาไปพักไว้เนาะค่ะเนาะ เราจะมาเจียยางของเราเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง อย่าให้มันไกลจากวิถีมากเด้อพี่น้องเด้อ เรามาร์กไว้เป็นกากบาทไว้ เอาเป็นบ่ถนัดแท้ละบัดนี้ เอาขัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อิหยังล่ะเศษลวดพี่น้องลวดปัก ลวดยางนอกเด้อจ้า นี่ขัดเลนขัดหัวอยู่นี่ล่ะลมมันคอยพี่น้องมันก็เลยบ่ทันได้โอเคปานใดเนาะ ลมมันต้องแรงนะจ๊ะมันถึงจะขัดได้เนียน มาบัดนี้เราสิย้ายหม้องเด้อพี่น้องขัดแล้วแล้วเราสิมาปะยางบัดนี้หยับมาหยับมา อันเจียยางแล้วก็ขี้ยางฟงดำปื้อๆเด้อจ้าเศษยางเนาะก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนดอกใส่ทับไปโลด มาบัดนี้เราสิมาทากาวเด้อพี่น้องเด้อ เจียเสร็จแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องบ่ได้มีหยังหลายเด้อมาเบิ่งไปนำกัน ผู้ใดอยากเป็นช่าง ผู้ใดอยากเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ อ้าวเศษไปติดหัวข้อยแล้วบัดนี้พี่น้อง เอาทากาวนะจ๊ะที่เราเจียแล้วเด้อ มันเนียนๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทาไว้แล้วเราก็ไปตัดยางดิบพี่น้องใส่ไปใส่มาก็เหลือบ่หลายเด้อจ้า ตัดออกมาสองชิ้นนะคะเอามาชิ้นเดียวแล้วก็มาแบ่งครึ่งพี่น้อง ครึ่งแหน่บ่ครึ่งแหน่ก็ช่างมันเถาะแล้วแต่เราสิคำนวณเอาเนาะจ้ะเนาะ ยางดิบนี่ใช้ปะยางนะจ๊ะปะเตาร้อนนะจ๊ะเราจะปะแบบร้อนขึ้นเตาไฟฟ้าพี่น้องเอาแกะพลาสติกออกเอามาติดแต่ยางดิบเลยจ้ะนี่ติดให้มันตรงเด้อเร่งดีๆอย่าให้มันเอียงให้มันวิถีมันได้นะจ๊ะนะจ๊ะกุกกุกกักกักสถานที่บ่มีพี่น้องแคบแคบจะเป็นหยังบุอาทากาวอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะทาแล้วเราก็สิหากระดาษมาแปะไว้เด้อพี่น้องกันความร้อนได้สิใส่กระดาษหยังก็ได้ขอให้แปะกันความร้อนจากเตาไฟฟ้าของเราเด้อพี่น้องเด้อได้มาแล้วบัดนี้กระดาษอะเทสเตานะจ๊ะเทสเตาลมมานะจ๊ะนี่บัดนี้เราก็จะมาเอายางเฮาพี่น้องหนังสือดาราพุ่นเด้นี่น่ะตั้งแต่สมัยใดล่ะบุนี่ผู้เพิ่นเป็นดาราเพิ่นก็สิเฒ่าเบิดแล้วล่ะเอ้ามาขึ้นเตานะจ๊ะดูให้ตรงนะคะตรงแล้วก็กดไฟได้แล้วก็รอนะจ๊ะรอเตาตัดคลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะบ๊ายบาย